ดีจ้าทุกคน นี่วันนี้มาเจอกันยามดึกอีกแล้วเด้อ จอยก็จะมียำปูม้ายั่วๆจ้า สั่งไปตั้งแต่ห้าทุ่มเด็กกินตอนเที่ยงคืนครึ่ง แต่ก็รอได้อร่อย สั่งแบบเผ็ดๆ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะทุกคน แล้วก็จะมี หอยนางรมนะคะ อืม เทน้ำออกก่อนครับ ให้น้ำใส่ท้อง เราก็จะมีหอยนางรมด้วยนะจ๊ะ ถ่ายกันบ้านๆเร็วๆนี่แหละวันนี้ เอากล้องมือถือถ่ายเหมือนเดิม อ๋อ หอยนางรมจ้า กินกับน้ำยำ แซ่บ มือใครไม่รู้ นะ อืมมันไม่ยำมันของมันมาให้ดู มาชิมก่อน อืม เปรี้ยวตาปี๊ดเลยอ่ะ อร่อยอยู่นะ อืม เฮ้ยทุกคนอร่อยอ่ะ ฉลองฉลอง วันนี้วันดีเราฉลอง อืม เปรี้ยวไป อืม เลิศ ดูนะคะ ขอทิชชู่หน่อย ขอทิชชู่หน่อย คือจอยน่ะมาร์กหนานอนเหรอเว้ย แล้วเขาเนี่ยแฟบมันเอ อาหารมันเพิ่งมาส่งที่แรกคิดว่าจะไม่ได้กิน อืม ประเด็นคือ มาร์กหนาเราไง ขอตัวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน ลุย สดน้ำสดน้ำ บ๊ายบาย